แพร่ข่าวออนไลน์ สื่อออนไลน์ของคนแพร่ ข่าวนี้เป็นข่าวดรวรวัฒน์ประธานเปิดงานประเพณีแห่น้ำช้างตำบลนาพูนทิ้งท้ายสงกรานต์จังหวัดแพร่ค่ะ เมื่อเวลา สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีวันที่ ยี่สิบเอ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่บริเวณลานเพลินบ้านวังลึกหมู่ที่ สี่ ตำบลนาพูน อำเภอวังชิ้น จังหวัดแพร่ นายวรวัฒน์เอื้ออภิญญกุล สสแพร่เขตสาม พรรคเพื่อไทย เป็นประธานพิธีเปิดงานประเพณีแห่น้ำช้างตำบลนาพูน ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยมีนายหฤทีศรีเอียด นายอำเภอวังชิ้นกล่าวต้อนรับ นายวิเชียรสมฤทธิ์ นายกอบต.นาพูนกล่าวรายงาน โดยมีนายสมชายอัมพันการ ปลัดจังหวัดแพร่ นายเอกชัยวงศ์วรกุล ประธานสภาวัฒนธรรมจังหวัดแพร่ นางสาวทัศนีดอนเนตร วัฒนธรรมจังหวัดแพร่ นายเสรีทรงศักดิ์ เลขานุการนายกอบจ.แพร่ นางกุลชาบันสว่าง สมาชิกอบจ.แพร่เขตหนึ่ง อำเภอวังชิ้น หัวหน้าส่วนราชการ คณะกรรมการสภาวัฒนธรรม บุคลากรสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดแพร่ และหน่วยงานภาคีเครือข่ายที่เกี่ยวข้องเข้าร่วมพิธีเปิดค่ะ จากนั้นจะมีขบวนแห่ของแต่ละหมู่บ้านทั้ง สิบเอ็ด หมู่บ้าน โดยมีนายวรวัฒน์เอื้ออภิญญกุล สสแพร่เขตสาม พรรคเพื่อไทย นำผู้มีเกียรติ สิบสอง ท่าน ขึ้นนั่งหลังช้างหกเชือก แห่ไปตามหมู่บ้านให้ชาวบ้านรดน้ำช้าง และเล่นสาดน้ำเล่นสงกรานต์ ก่อนที่ขบวนช้างจะเข้าสักการะศาลเจ้าปู่ประจำหมู่บ้าน ถือเป็นประเพณีที่สืบทอดกันมาตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันค่ะ ซึ่งนายวิเชียร นายกอบต.นาพูนกล่าวว่า การจัดงานประเพณีแห่น้ำช้างตำบลนาพูน อำเภอวังชิ้น จังหวัดแพร่ มีวัตถุประสงค์เพื่อส่งเสริม อนุรักษ์ และสืบทอดวัฒนธรรมประเพณีท้องถิ่นของประชาชนในพื้นที่ตำบลนาพูน และพื้นที่ใกล้เคียง ตลอดถึงผู้ที่สนใจเข้าร่วมงานได้ศึกษา แลกเปลี่ยนเรียนรู้วัฒนธรรมประเพณี สร้างจิตสำนึกและมีทัศนคติที่ดี ตระหนักถึงความสำคัญของวัฒนธรรมประเพณีอันดีงามของตนเอง และส่งต่อไปยังคนรุ่นต่อไป โดยภายในงานประกอบด้วยกิจกรรมต่างๆ เช่น กิจกรรมตามประเพณีแห่น้ำช้างของแต่ละหมู่บ้านรวม สิบเอ็ด หมู่บ้าน พิธีทำขวัญช้าง การประกวดขบวนแห่น้ำช้าง การประกวดธิดาแห่น้ำช้าง การประกวดภูมิปัญญาท้องถิ่น ผลิตภัณฑ์สาโท การประกวดภูมิปัญญาท้องถิ่น ผลิตภัณฑ์สาโทปรุงแต่ง และการประกวดภูมิปัญญาท้องถิ่น ผลิตภัณฑ์สุรากลั่นชุมชน ชมการชกมวย การแสดงมหรสพ รถแห่ และรำวงย้อนยุค โดยมีทุกภาคส่วนที่ได้ร่วมแรงกายแรงใจในการดำเนินกิจกรรม ให้บรรลุเป็นไปตามวัตถุประสงค์ของการจัดงานในครั้งนี้ค่ะ
น้องก็จะใช้สื่อต่างๆในการประชาสัมพันธ์ ประเพณีที่สืบทอดมาคือสืบทอดไปในอนาคตสู้รุ่นลูกรุ่นหลานเจ้าขอบคุณเจ้า
อยู่ใกล้เคียง <laughs> ตอนนี้คำถามเอาข้างนอกเป็นแนะนำจื่อกับจื่อเล่นหนึ่งก้ำเจ้า น้อยอาจจะชนะกันด้วยหนึ่งคะแนนสองคะแนนนะเจ้าตอนนี้คณะกรรมการก็กำลังรวบรวมคะแนนกันอยู่นะคะอันนี้ก็จากคำตอบที่น้องเป็นตอบตะกี้นะเจ้าอันนี้เป็นการตัดสินจากคำตอบเจ้า ซึ่งเดี๋ยวสักกรรมนะเจ้าท่านประธานในพิธีมาแล้ว
หมายเลข หมายเลขสิบสองครับบ้านบางทองครับ บ้านบางทองหมู่ที่ยี่สิบสามส่งเข้าประกวดนะครับ
ขอเชิญ
ครับ
หนึ่ง
เราประกาศ
ขอเสียงกองเชียร์หมู่สิบเอ็ดค่ะ โอ้
โบ๊ะหมูตัวนะครับโบ๊ะหมูตัวนึง
ตายละ ฮะ พวกหมูทอน
อ่าครับจาก
สำหรับคำคืนนี้นะจ๊ะ
ครับสำหรับที่ร้านแห่น้ำจ้างนะครับ
อ่ะ บัดเดียวเนี่ยข้าเจ้ากระใจบดีมือสั่นไปว่าแต่นั้นคือหมายเลข
หมายเลข หมายเลข
หมายเลขสิบเอ็ดค่ะ
สิบเอ็ดครับต้นยุทธพัฒนาครับผู้ใหญ่นะครับ
และนั่นก็หมายความว่าหมายเลขแปดได้เป็นรองธิดาอันดับ
หมายเลขแปดได้เป็นรองอันดับหนึ่งนะครับท่านผู้ใหญ่ธีรพงษ์วงศ์บินนะครับคุณยาวิวัฒน์นะครับด้านบนเวทีนะครับขอกราบเรียนเชิญนะครับท่านคุณภูวษาสินทุวงศ์นะครับขอกราบเรียนเชิญนะครับผอสุทัศน์ดาสุวรรณกาศนะครับ
นะคะ
ในโอกาสนี้นะครับขอกราบ
สายสะพายพร้อมขันน้ำพานรองให้กับน้องนะคะ
ครับมอบสายสะพายนะครับก็จะเป็นนะครับคุณ
ภูวษาขึ้นมามอบสายสะพายค่ะ
มอบสายสะพายนะครับ
เพราะมันเป็นหญิงใส่ข้องแล้วมันจะดีหน่อยเนาะเออ
ครับ แล้วก็ผอสุทัศตาสุวรรณกาศนะครับมอบขันน้ำและพานรองครับ
อ่า
เดี๋ยวท่านประธานมอบเงินรางวัลให้ด้วยนะครับ มีเงินรางวัลครับ ห้าพัน บาทครับ
อ่าคุณประธานมอบเลยค่ะ
ครับ
เงินรางวัลห้าพันขันน้ำพานรองเงินรางวัลห้าพันบาทค่ะ
ผอสุทัศตาครับขอเชิญณบนเวทีนะครับผอสุทัศตามอบขันน้ำพานรองครับ ครับต่อไปรองอันดับสองนะครับขอกราบเรียนเชิญนะครับคุณเอกชัยวงศ์วรกุลนะครับประธานสภาวัฒนธรรมจังหวัดแพร่นะครับ
น้องอินมอบขันน้ำพานรองบันทึกภาพก่อนค่ะ
บันทึกภาพครับสามท่านนะครับพี่ยุ้ยพี่ยุ้ยถ่ายภาพด้วยครับเอ่อ
สามท่านบันทึกภาพด้วยกันก่อน ค่ะ ต่อไป
เออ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 
รองอันดับหนึ่งค่ะ
ขอกราบเรียนเชิญนะครับ ท่านเสรีทรงศักดิ์นะครับท่านผู้แทน นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดแพร่นะครับมอบขันน้ำพานรองนะครับ ดรปริชาติมอบสายสะพายนะครับ
ทำจังหวัดนะเจ้าเนาะ
นะครับ ครับประธานสภาวัฒนธรรมจังหวัดนะครับโดยคุณเอกชัยวงศ์วรกุลนะครับ
เจ้า
กับดรปริชาติ
ปาริชาติ บุญญาวิวัฒน์มอบสาย
ขอเชิญท่านนายอำเภอวัง
หมู่เฮาเกิดก่อนจังหวัดตัว ค่ะและเชิญท่านนายอำเภอค่ะมอบขันน้ำพันลอย
ท่านท่านท่านรองท่านเสรีครับขอถ่ายภาพร่วมกันก่อน
และนั่นก็จะมีสภาวัฒนธรรมจังหวัด โดยประธานสภาวัฒนธรรมจังหวัดคุณเอกชัยวงศ์วรกุลซึ่งประสานงบประมาณ สวยงามขนาดเลยนะเจ้า อันนี้คือความสวยงามนะเจ้าอันนี้เป็นเจ้าคือการโชว์ยุทธหัตถีนะเจ้า งานประเพณีแห่น้ำจ้างตำบลนาพูนประจำปี สองพันห้า
จังหวัดและอำเภอท่านแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับกระผมนายฤทธีศรีเอียดในอำเภอวังชิ้นนะครับวังหินทุกคนนะครับก็รู้สึกยินดีนะครับและก็เป็นเกียรติเป็นอย่างยิ่งนะครับที่ได้ มีโอกาสได้ต้อนรับท่านทั้งหลายในวันนี้นะครับ ที่มีความสัมพันธ์กันอยู่ต่อชีวิตของพี่น้องประชาชนในพื้นที่นะครับทุกคนรักความสามัคคีของประชาชนในพื้นที่ด้วยนะครับ
นาพูนได้กล่าวรายงานถึงวัตถุประสงค์ในการจัดงานประเพณีแห่น้ำช้างตำบลนาพูนประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อย
จังหวัดแพร่เขตสาม ท่านตัวแทนท่านนายกอนุวัฒน์วงศ์วรรณ ประกอบด้วยกิจกรรมต่างๆดังนี้ หนึ่งกิจกรรมประเพณีแห่น้ำ
ทั้งองค์การบริหารส่วนจังหวัด แพร่จังหวัดสุโขทัย นะครับแล้วก็ทั้ง นะครับการเปิด
ครับ นะครับ ครับ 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 ถูกต้องครับเขาไม่ได้เอ่ยนะต้องขอประทานอภัยด้วยนะครับ จาก ครับอบจครับสำนักอบจแล้วก็สำนักท่องเที่ยวนะครับ นายกอนุวัฒน์วงศ์วันนะครับนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดแพร่ครับ คุณวิสารสอนครับวิสารสอนท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดแพร่ครับท่านท้องถิ่นจังหวัด